พ่อบ้านหุ่นหมี มาแล้วจ้า
ใส่เกลือนะครับพ่อพี่น้อง ผงชูรสครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพอกับพ่อบ้านหุ่นหมี อีกคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องมาเมนูเหนื่อยอีกแล้วนะครับเรียกว่าเป็น เอ็นแก้วนะครับของงัวนะพ่อพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีนะครับสิพาแม่มาเฮ็ดเมนูแซ่บๆนะครับต้มแซ่บเอ็นแก้วเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับข้างหม้อไว้เรียบร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาเตรียมผักใส่หม้อต้มก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับ ข่าครับพ่อแม่พี่น้อง ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดครับ รากผักชีเนาะพ่อพี่น้อง ใส่หม้อกันนะครับเนาะ นี่นะครับ น้ำเดือดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เอาเอ็นแก้วลงเลยนะครับเนาะ
เต้นเฮ็ดหยัง
สูตรพ่อบ้านคุณมีนะครับเนาะในการต้มเอ็นแก้วนั่น ใส่หัวหอมแดงพร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ ใส่ลงไปเลยเสียงตุ๊ดๆๆมาอีกแล้ว ฮะต้มให้เปื่อยๆก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยๆเขาค่อยมาปรุงนะครับผม ครับพ่อแม่พี่น้อง ต้มก็เริ่มเปื่อยแล้วครับเนาะต้มเอ็นแก้วเริ่มเปื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีมาเตรียมผักไว้จะปรุงก่อนนะครับพ่อพี่น้องเนาะก็จะมีผักชีฝรั่งนะครับ ต้นหอมเนาะพ่อพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็ ผักชี หอมนะครับ ผักหอมป้อมบ้านเฮานะครับเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวหั่นรวมกันเลยนะครับวันนี้เนาะ ไปนี่นะครับเนาะ ไปปรุงหม้อกันครับพ่อพี่น้อง เฮ้ยหอมครับพ่อพี่น้องเอ้ย นี่นะครับเปื่อยแล้วครับต้มเอ็นแก้วนะพ่อพี่น้องเนาะใส่หัวหอมแดง หวานๆหอมๆเนาะพี่น้องเนาะ ฮะเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับปรุงเลยแล้วเขาค่อยเทใส่กระแบะเนาะพ่อพี่น้องนะครับ พริกป่นครับพ่อพี่น้อง มักเผ็ดก็ใส่หลายๆนะครับเนาะ พ่อบ้านมีใส่ซ้ำนี้นะครับ ข้าวคั่วครับ สูตรพ่อบ้านมีใส่ข้าวคั่วนำเนาะพ่อพี่น้องเนาะ พริกข้าวคั่วไปแล้ว ผงชูรสนะครับพ่อพี่น้องเนาะ ครึ่งช้อนนะครับ เกลือเพิ่มอีกครึ่งช้อนนะพ่อพี่น้องเนาะ น้ำปลาเขาอย่าเพิ่งใส่นะพ่อพี่น้องเนาะ เขาใส่ในส่วนของ เกลือไปก่อนนะครับพ่อพี่น้อง ใส่แล้วชิมแล้วถ้าแซ่บเขาค่อย ถ้าแซ่บถ้าบ่แซ่บเขาค่อยเติมน้ำปลานะพ่อพี่น้องเนาะ นาวนะครับเด้อพ่อพี่น้อง นาวสดๆจากสวนครับพ่อพี่น้อง ผักนาวพอแล้วนะครับ พริกสดนะครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวเขาทุบก่อนนะครับนี่เนาะ พ่อบ้านมีบ่ใส่หลายเด้อนี่เด้อ พริกสดที่พ่อบ้านหุ่นหมีทุบนะครับพ่อพี่น้องเนาะ ลงไปเลยนะครับ ผักหอมรวมครับพ่อพี่น้อง ใส่ผักนาวเข้าไปแล้วก็หอมหวนๆ จ้ะละครับพ่อพี่น้องเอ้ย นะครับ นะครับพ่อพี่น้อง ชิมครับ จางหน่อยอยู่ครับพ่อพี่น้องครับ น้ำปลานะครับ หนึ่งทัพพีเนาะพ่อพี่น้องนะ นะครับผม ใส่กระแบะกันนะครับพ่อพี่น้องครับ ต้มแซ่บสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมี ลงกระแบะครับ ต้มแซ่บเอ็นแก้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเด้อ นะครับ นะครับ หน้าตาเอ็นแก้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง จังใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจพ่อบ้านหุ่นหมี ช่องยูทูบพ่อบ้านหุ่นหมีให้นำเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สวัสดีครับ